ตอนนี้พจิมานั่งอยู่ในสแตนของ วี ไอ พี แล้วนะ ต้องบอกว่ารายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ในนัดชิงชนะเลิศ Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิรัก มาซาสะอิชิอิเปลี่ยนด้วยกัน สี่ ตำแหน่งครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมกลับมาเป็นมือหนึ่ง แบ็คขวาซ้ายเปลี่ยนทั้งสองตำแหน่งเลยนะ สุพนันท์บุรีรัตน์ยืนแบ็คขวาและนิโคลัสมิเคลสันยืนแบ็คซ้าย เบนจามินเดวิสกับพีระดลฉ่ำรัศมียังเป็นกำลังหลักในแดนกลาง แต่คนที่ได้ลงมาทำเกมไม่ใช่ชนาธิปสงกระสินแต่กลายเป็นสุภโชคสารชาติ แนวรุกสามคนเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งเอกฤทธิ์ปัญญาโดน drop และให้โอกาสสุภชัยใจเด็ดลงมาเป็นตัวจริงและเล่นร่วมกับทางด้านของปรเมศอาจวิไลรวมถึงธีรศักดิ์เผยพิมาย ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าสุภชัยใจเด็ดจะเล่นทางด้านขวา และทางด้านของปรเมศอาจจะขึ้นเกมทางด้านซ้าย แล้วก็ทิ้งธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นหน้าเป้าส่วนคู่เซนเตอร์เมื่อกี้ลืมรายงาน ยังเป็นคู่เซนเตอร์เดิมจากเกมที่แล้วสุพรรณทองสงยืนคู่กับณัฐพงษ์สายริมานั่นเอง ตอนนี้เตะทั้งสองทีมกำลังซ้อมสนามของกลีบบัวสเตเดียมนะจ๊ะ ก็อยู่ในช่วงของการ warm up เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมีรายงานสดอยู่เรื่อยๆในเพจของ Facebook แล้วก็ทางด้านของ TikTok รวมถึง YouTube Short นะ ในช่อง ฮาร์ดคอร์บอลไทย by โค้ชจีเซติดตามช่องนี้ก็ได้กด Subscribe กดแชร์ กดหัวใจ กดไลค์ มีอะไรก็กดเข้าไปให้หมด แต่กดทีเดียวนะ กด สองทีมันไม่ติดจ้า